ฉันต้องการเงินสำหรับค่าเช่าในวันพรุ่งนี้ ช่วยนอนกับฉันได้ไหมคะคืนนี้
อ่า เข้ามาสิ ฉันชื่ออากิโฮโจ ที่แปลว่า ใบไม้ร่วงหล่นที่อุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ที่ฉันไม่ได้ร่ำรวย อะไรขนาดนั้นตามชื่อ เธอคนนี้ชื่อฮานาซากิฮารุ เป็นเพื่อนบ้านของฉันที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ทรุดโทรมตรงข้ามกับชื่อของเธอที่มีบัญชีธนาคารที่ยาวเย็น มันมีปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดที่เมื่อพวกเราทำอะไรสักอย่างแล้วจะมีเงินผุดออกขึ้นมา แต่การที่ทำอะไรสักอย่างนั่นก็คือการที่สิ่งที่พวกผู้ราคาทำกัน พวกเรารู้สึกขอบคุณกับเจ้าปรากฏการณ์นี้มาก เพราะพวกเราขัดสนเรื่องการเงินกัน และคืนนี้พวกเราได้ใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้ ก็เพราะคุณฮานาซากิไม่มีเงินพอที่จ่ายค่าเช่าที่พักของเธอในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นการผุดเงินขึ้นมาของพวกเราในตอนนอนด้วยกัน จริงๆแล้วฉันก็ชอบคุณฮานาซากิฉันมีความสุขที่ได้ทำสิ่งนี้ร่วมกับเธอ ถึงพวกเราจะได้นอนด้วยกันแต่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เพราะพวกเราไม่ได้คบกันแล้วก็ไม่อยากบังคับเธอและทำให้เธอเกลียดฉัน หรือฉันควรที่จะสารภาพ ฉันคิดกับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลายรอบ ในสถานการณ์แบบนี้พวกเราจะได้เงินมหาศาลถ้าฉันพูดว่าผมต้องการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ
ฮะนี่คุณต้องการอีวรันตายของฉันเต้นหนึ่งมาเต้นหรอคะคุณโฮโจคนนี้มัน
ฉันรู้ว่าอาจจะเข้าใจผิด และนั่นจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้ไม่ให้สารภาพออกไป ฉันก็แค่พยายามนอนให้หลับเท่านั้น ในวันรุ่งขึ้น
ขอบคุณที่ช่วยเหลือเลิกเรียนนะคะ คุณโฮโจ
ไม่เป็นไรผมก็ได้ประโยชน์เหมือนกันครับ ทำตัวปกติเยี่ยมเลย
นั้นขอมาตัวก่อนนะคะถึงจะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแต่อย่างน้อยเราได้นอนเอาเร็วกันหน่อยนะ กี่ของคุณฮอโจผ่อนคลายดีใจฉันหวังว่ามากุติได้มากกว่าอีกนะ
หา เธอนี่เป็นผู้หญิงที่ประเภทที่แลกร่างกายเพื่อเงินงั้นเหรอ เธอนี่มัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ่า เธอทำหน้าเหมือนคนที่ไม่คิดอะไรกับการที่นอนกันด้วยกันเลย
ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ แค่เขายิ้มให้ฉัน เพราะเขาว่าเขาได้ทำอะไรเท่านั้นนะอ้า
ผมก็ได้ประโยชน์เหมือนกันครับ
ฉันได้เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ดีกว่า
ฉันได้เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ดีกว่า